อะไรวะเลี้ยงหลานยังไงจากคนพูดดีๆติดอ่าง
อ้าวเอออิบอัวอ่ะอ้าวอ้าวเอาอ่างไปด้วยเอ่ยอึงหนึ่งตัวเรียกว่าอะไรคะ
อึง
อึงสองตัวเรียกว่าอะไรคะ
อึงโอ
อึงสามตัวแล้วคะ
อึงโอมอาม
และสี่ตัวละคะ
อึงโอมอามอี
และห้าตัวละคะ
อึงโอมอามอิมอา
แล้วหกตัวละคะ
อึงโอมอามอีอาอก
และเจ็ดตัวละคะ
หนึ่งเอ้ย
อึงอึง
ไปโกงแล้วไงก็
หกตัว
อึงโองอามอีอาอก
อกอ่ะเจ็ดตัวค่ะ
อึงโองอามอีอาอกเอก
อึงแปดตัวแล้วคะ
อึงโอมอามอิมอาอกเอบแอบ
อ้าวเก้าตัวค่ะเก้าตัวอึ่งเก้าตัว
อึงโอมอามอิมอามอบเอบแอบอ้าว
สิบสิบเป็นร้อยสิบสิบ
อะไรวะเลี้ยงหลานยังไงจากคนพูดดีๆติดอ่าง
อ้าวเอออิบอัวอ่ะอ้าวอ้าวเอาอ่างไปด้วยเอ่ย
อึงโอมอามอิมอาอกเอบแอบอ้าวอิบ
เอ๊ะ